สวัสดีครับ พบกับผมจ๊ะเสือใบ ในรายการทุ่งหล่อสเตชันทาง JNTV แห่งนี้อีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เกี่ยวกับภาษาไทยมานำเสนอ ท่านผู้ชมนะครับ มันเป็นสิ่งที่เกิดจากประสบการณ์ของไอ้ตัวของกระผมเองเนี่ย เวลาที่ฟังหมอดู หลายๆคนนะ มักที่จะออกเสียง ราศีพฤษภ นะราศีวัวเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยออกเสียงผิด นะครับหลายท่านหลายคนนะหมอดูนะออกเสียงผิด ออกเป็น พฤษภบ้าง พฤษภบ้าง นะครับ ก็อยากจะบอกหมอดูทั้งหลายว่า ไอ้คำที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย นะ พอพานตัวรอรึ สอฤษี แล้วก็ พอสังเภา ครับ มันอ่านว่าพฤษภมันไม่ได้อ่านว่า เหมือนที่ท่านอ่าน พฤษภ เนี่ยผมได้ยินเยอะมากเลยนะคำว่าพฤษภ หรือว่าพฤษเหมือนปลานะพฤษภ หรือว่าบางทีก็ไม่มีควบกล้ำนะจริง นะเป็นพฤษไปเลยพฤษแต่จริงๆต้องพฤษภนะครับ ดูปากผมนะครับ พฤษภก็ได้ยินว่าเขาไปเรียนเมืองนอกแล้วนี่นะน้องณชา ครับลูกสาวพี่บ๊อบ เรามาทวน เรื่องราวเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดกันนิดหน่อยนะครับ มาตราตัวต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก .com ณที่นี้ด้วยนะ มาตราตัวสะกดคือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์ มาตราตัวสะกดมีทั้งที่ใช้ตัวสะกดตรงแม่และมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงแม่ การเรียนรู้มาตราตัวสะกดต่างๆทำให้เขียนและอ่านคำได้ถูกต้อง มาตรากอกาหรือแม่กอกาคือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดเช่น มาเสือตัวมือ เสีย ดำละ ส่วนมาตราตัวสะกดมีทั้งหมด มันก็8แม่นะ ก็คือแม่กกกดกบกลมเกยเกิลกงกล นะครับ โดย มาตราแม่กงก็ใช้งองูสะกดนะเช่นหางปลิง แม่กลมใช้มอม้าสะกดเช่นลมแต้มโสมมุมแม่เกยใช้ยอยักษ์สะกดเช่นสายลอยโปรยเฉย แม่เกิลใช้วอแหวนสะกดเช่นแห้วกาวเปรี้ยว ต่อมาเป็นแม่กล แม่กลนี่จะมี นอหนูยอผู้หญิง นอเนนรอเรือ ลอลิงลอจุลาสะกดนะครับ เช่นนาน วิญญาณ วานร กาลเวลา พระกาฬ แม่กบใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังสะกดเช่นปักเลขวิหกเมฆ แม่กด นี่จะเยอะหน่อยนะครับ แม่กดใช้ดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอปตะถอฐานทอมโท ทอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหาร ทอธงสอสลาสอฤาษีสอเสือสะกดนะครับ จริงๆก็ต้องมีดอเด็กด้วยนะ ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนะดอเด็กจอจานใช่ใช่ใช่ นะครับเช่นแต่ตรวจการ์ดบงกฎกฎหมายปรากฏ แม่กบใช้บอใบไม้ปอปลา ฟังไว้นะครับพอสำเภา พอสำเภาแม่กบนะครับ จะอ่านเป็นพฤษภได้ยังไงในเมื่อพอสำเภาเป็น แม่กบนะ แม่กบใช้บอใบไม้ปอปลาพอสำเภาพอพานฟอฟันสะกดเช่นกลับบาปลาบ ลาบนี่เหมือนพฤษภเลยก็คือเป็นพอสำเภาสะกด งั้นก็ต้องอ่านว่าลาบสิใช่ไหม ถ้าอ่านตามตรรกะของหมอดูทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะนำมาทวน ให้เข้าใจ และอยากให้หมอดูทั้งหลายเนี่ยออกเสียงให้มันถูกต้อง นะ เพราะว่าผมได้ยินมามากได้ยินมาบ่อยแล้วจนผมปวดหัวชิบเป๋ง ไม่อยากใช้คำนี้มันหยาบกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ปรับปรุงตัวซะนะครับด้วยความปรารถนาดีเพราะว่าผมเนี่ยก็ฟังดวงพวกท่านอยู่ใน YouTube นะ ออกเสียงให้ถูกต้องหน่อยคำง่ายๆ ไม่มีอะไรมากวันนี้ ก็ ทุ่งหล่อสเตชันโดยผมเจ้าเสือใบขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการสำหรับวันนี้สวัสดีครับ